ตุ๊กแกผี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกปีเมื่อฤดูกาลจับตุ๊กแกขายมาถึง ตั้มกับไอ้ต้อมพรานตุ๊กแกก็ออกตระเวนตามทุ่ง ตามบ้านร้างป่าช้า เพื่อออกล่าตุ๊กแกมาขาย คืนนั้นใต้แสงจันทร์หม่นๆ ใน ก็ส่งเสียงร้องกรีดแหลมเป็นเสียงผู้หญิงแก่ เสียงร้องอย่างโหยหวน ไอ้ตั้มกับไอ้ต้อมร้องเสียงหลง ตาเบิกโพลง ขาแข็งแทบก้าวไม่ออก ก่อนตั้งสติได้ รีบวิ่งจนป่าราบ ไม้บงหักเหลือติดมือยาวเท่าแขนศอก กูไม่เอาแล้วเว้ย ไอ้ต้อมร้องเสียงหลงพลางวิ่ง รอกูด้วย กูวิ่งไม่ทัน ตั้มตะโกนวิ่งตามหลัง